สวัสดีจ้าทุกท่าน มื้อนี้มาเอาปลานาหมักเด้อค่ะ มีปลาช่อนปลาสลิดค่ะ สิหมักไว้ แล้วก็ใส่ทัปเปอร์แวร์เข้าตู้เย็นไว้ค่ะ แล้วก็สิลองอบจักหน่อย ตำน้ำพริกจักหน่อยชิมค่ะ ปลาสดๆ งามๆ จ้าพี่น้องนี่ค่ะ ตัวน้อยๆ แต่เนื้อแน่นๆ ค่ะ นี่ค่ะ มีทั้งแผ่มีทั้งตัดไว้เนาะค่ะ ก็จะคลุกเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ หลังจากล้างสะเด็ดน้ำแล้วค่ะ นี่ค่ะ เครื่องปรุงก็เตรียมไว้แล้วค่ะ นี่ค่ะ มีผงนัว มีเกลือ พร้อมทั้งรสดีเด้อค่ะ นี่ค่ะ รสดีจ้า ตัวนี้ก็เกลือค่ะ นี่ก็ผงนัวใส่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ใส่เกลืออีกนิดนึงค่ะ <laughs> ย้านเพิ่นบ่เค็มเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ได้ที่แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้าพี่น้องจ้า นี่ค่ะ หลังจากคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็สิใส่ทัปเปอร์แวร์ไว้ค่ะ นี่ก็เป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งเด้อค่ะ ที่เก็บไว้กินได้หลายมื้ออยู่ค่ะ ตำพริกขี้กาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ค่ะ ตัวนี้ทอดก็ได้ อบก็ได้ค่ะ ไว้กิน ย่างก็ได้ค่ะ คือเฮ็ดอาหารไว้ พอหมักเข้าที่ไว้ก็เก็บเข้าตู้เย็น บัดสิกินเราก็เอามาเฮ็ดค่ะ ปลาได้มาใหม่ๆ สดๆ ค่ะ เนื้อสิออกหวานอยู่ค่ะ นี่ค่ะ หลังจากคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็สิใส่ทัปเปอร์แวร์ค่ะ ถนอมอาหารไว้กินได้หลายมื้อค่ะ พี่น้องจ๋า นี่ค่ะ ถึงเวลาเราก็เอามาทอดก็ได้ อบก็ได้ค่ะ ตำพริกขี้กาจิ้ม แล้วก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะค่ะเนาะ กินค่ะ ปลานี่สิสดๆ จากนาจ้า พี่น้องจ๋า นี่ค่ะ เป็นการถนอมอาหารอีกแบบหนึ่งค่ะ บัดสิกินเราก็เอาออกจากตู้เย็นมาทอด หรือมาปิ้งมาย่างก็ได้ค่ะ ตำพริกขี้กา ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะค่ะเนาะ แซ่บๆ ค่ะ มาทอดกินกับส้มตำก็ได้ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็เอาไปอบจักเจ็ดโตเนาะค่ะเนาะ อบเจ็ดโตลองเบิ่งค่ะ กินแซ่บๆ ค่ะ ตำพริกขี้กา ขอบคุณทุกท่านหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ป้าสมัยนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ